เฮ้ย
เข้าตา
เฮ้ยเป็นไงเป็นไง
ไม่พูดเลยค่ะไม่พูดเลย
ไม่พูดเลยเหรอไม่พูดเลยเหรอ ไม่พูดเลย
อะไรนะพี่ เสียงอะไรอ่ะ
ฮะ
หูดับ
หมดแล้ว
วันนี้มาแต่เช้าเลยนะ
ค่ะ ปกติก็ไม่เคยมาแบบนั้นนะคุณจ๋า
ไม่เคยตื่นเช้า
ไม่เคยแบบว่ามาสาย
อ๋อ
วันนั้นอุบัติเหตุค่ะ
จ้า มาเลยยำเคาะยำซาดิสป้าแดงเจ๊แดง
แม่แดงยำซาดิส
มาแม่แดงยำซาดิส
อันนี้ยำปูม้าชุดละ100 บาท
ชุดละ100 บาทได้เยอะอยู่นะเฮ้ยถูก
ยำปูม้า
เยอะอะ ยำปูม้าเอามาใครจะสั่ง
สั่งน้องได้เลยนะคะ
โอ้
สั่งได้เลยนะคะ
เกือบเข้าตา
อร่อยเลยอะเมื่อกี้
มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
หมด
สั่งได้เลยนะคะ
หมดแล้วมึง
ทำไมร้านนั้นเรียบร้อยจังเลยอ่ะวันเนี้ย
ร้านนั้นพูดไม่ออกแล้ว
ฮะร้านกุ้งเผาทำไมเงียบจังเลยอ่ะวันเนี้ย
สั่งได้เลยนะคะคุณจ๋าสั่งได้เลยค่ะ
เฮ้ยสองร้าน
ยำซาดิสนะคะ
โอ้
เอาอีกกำลังมันไหมเอาอีก
เออ เอาอีกเอาอีก
รอค่ะ
หน้าอะไรรอเต้นเหรอ คนข้างหลังรอเต้น
หมดแล้วเหรอ
รอเต้นรอเต้น
สั่งได้เลยนะคะคุณจ๋าเมนูหลากหลายนะคะสั่งน้องได้เลย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกแม่
เอาอีกเอาอีก สั่งได้เลยสั่งได้เลย
เดี๋ยวดูจะหมดแรงก่อนแม่
เร็ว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  โอ้
โอ้ยอร่อยตรงนี้แหละพี่น้องเอ๋ย
โอ้
อุ้ย
ไม่เป็นไร
ให้เขาอยู่ตรงนี้ทุกวันได้ไหม ให้เขาอยู่ตรงนี้ทุกวันได้ไหม
ได้แต่ต้องเอาผมออกไปที่อื่น
อันนี้ขอโทษนะคะที่ช่วยผิด
ไม่น่ากินอ่ะชิมสิล่ะ
อืม
เอามานี่พี่ยาเอาเอง
อันนี้ของใครคะนี่
ของใครเนี่ย เอาให้เขาไปก่อน เอาก่อนเดี๋ยวพี่ยาเอาแบบนี้นะเอาแบบนี้นะ
ใครเอาใครเอา อ๋อ
คุณยาเดี๋ยวขอปลาร้า3 ขวด
อ๋
ขอปลาร้า 3 ขวด
อรอปลาร้าใช่ไหม
ไม่ได้ลองจะใส่
เอาลองดูนะ
อร่อยต้องอร่อย
ลองปลาร้านะ ปลาร้าในโรงงานเราเปล่า
ได้ของ
ไหนอะ
อืม
กำลังไปเอามาอยู่ใช่ไหม
ปวดเลย
ไม่ยังไม่มี
เดี๋ยวไปเอาปลาร้ามาเร็ว3 ขวด
อันนี้กี่บาทอ่ะอันนี้กี่บาทอ่ะ
ปลาร้าในโรงงานเราอะ
60 บาท
อย่างละขวดเราเขาจะมายำ
โอ้
ใครเคาะบ้าง <laughs> เฮ้ยร้านนู้นเคาะด้วยดิเคาะดิ <laughs> เอาเร็วๆยำ เร็วๆเร็วๆโอ้ยคนดู1,000 กว่าแน่ <laughs> เฮ้ยพอมาร้านนี้คนดู1,000 กว่า <laughs> เฮ้ย โอ้
เออ
<laughs> คนดู1,000 กว่าพอมาร้านนี้ <laughs>
เอาถ้วยแม่ลูก
ร้านกุ้ง ให้เขาอยู่ด้วยทุกวันเลยไหม นายเขาอยู่ทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะ
ร้านไหนขายกะละมังก็ติดต่อมาเลยนะครับ
ได้
น่าจะสำรองเยอะ
เฮ้ยใคร
3 อย่าง
เดี๋ยว โอ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งอย่าพึ่ง แม่ค้าอย่าพึ่ง
กี่อย่างลูก
เดี๋ยวให้เขาโรยหน้าก่อนมันน่ากินไง
อืม
สวยนะ
อันนี้เท่าไหร่นะหนู60 บาทโอ
เฮ้ย้
เยอะมาก นี่ไปบอกลูกน้องไอ้นั่นที่ขายลูกชิ้นให้มันยำแบบนี้นะ เน่ไปเรียกมาดิลูกน้องไอ้แมวมาดูเขา
ต้องขอด้วย
ต้องเคาะด้วยนะเวลายำอ่ะ มา <laughs> เฮ้ยคนดูเท่าไหร่วะเนี่ยพัน คนดู1,200
<laughs>
หัก หักหรือยัง
ถ้าพีหักแล้วหักอีกดามแล้วดามอีก
ทัพพีหักหรือยัง
ไม่ได้ยินเลยว่าเราคุยอะไรกัน
<laughs> ทัพพีหักไหม คนดู1,200นี่พรุ่งนี้วันอังคารเองยำแบบนี้เลยนะเองทำแบบเขาเลยนะ เรียนแบบเขาเลยนะ
เขาเคาะยังไงต้อง
แล้วไว้ผมยาวแบบเขาด้วยนะ <laughs> ดูไว้ดูไว้ดูไว้
เรียนแบบด้วย
โอ้
ยำทะเลค่ะ
ยำทะเลดูไว้
อันนี้ยำทะเล
ว้าว
เดี๋ยววันอังคารเขาไม่ขายใช่ไหมเราลองทำแบบนี้เลย ลองดิลองดิ
ยิ่งใส่ตูดด้วยนะลูก
ใช่เราต้องมีลีลาในการขายของนะ พี่ยา ลีน่าจัง
แล้วเวลาลูกยำเสร็จแล้วลูกก็ทำนี้
มาหน่อยค่ะ เฮ้ยเขาบอกให้พี่ยาเอาลีน่าจังมา <laughs>
ลูกเข้าใจป่ะ รู้ป่ะลูกแล้วก็มาทางนี้
เอาไหมเอาไหม ลีน่าจังเขาบอกให้พี่ยาวลีน่าจังมา
เอามาโค้แบบนี้เหรอครับ
<laughs> เอามากินพริก
ทุกอย่างมันอยู่ที่เอกลักษณ์กับตัวเองนะลูกนะคุณแม่ไม่หวงถ้าทำได้
เรียกเขามาดิโก้งโก้ง บอกเขาดิเผื่อเขาดูอยู่
ดี น้ำยำรวมแล้วค่ะ
เอาปลาร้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 ามา ปลาร้ามาแล้ว
ได้ค่ะ
เพื่อสุขภาพ
ปลาร้าใครปลาร้าใคร
อันนี้
ปลาร้าพี่ยา
น้ำปลาร้าแม่ยานะคะอร่อยมากค่ะคุณจ๋าแม่แดงใช้ประจำอยู่นะคะ
เอาไปเลย
เพราะว่าปัจจุบันและอดีตค่ะคุณแม่ใช้ของแม่ยาอยู่นะคะโอเคค่ะ
มา <laughs> เฮ้ยตบมือดิ
<laughs>
ไหนพี่เอา
อร่อยมากค่ะส้มตำยำแซ่บค่ะคุณจ๋า
พี่เอาเหมือนเมื่อกี้อ่ะ พี่ใครจะกินบ้างปูสดอ่ะ พี่อยากจะซื้อ
รับรองไม่ผิดหวังค่ะปลาร้าคุณแม่ยานะคะ
ปูสด ปูสดผม
เนี่ยพี่ยาไม่เอา
ยำไงต่อลูก
ปูสดผมไม่ถนัด
เอาอะไร
ของสดผมไม่ถนัด
ที่มันอร่อยที่สุด
ได้แล้วได้แล้ว
เอาอะไรที่มันรู้สึกว่ามันโอเคสุดอะร้านเนี้ยเอาอันนั้นแหละ
โอเค คุณทานอะไรดีคะ
เอาอะไรดี
คุณจะยำทะเลหรือคุณจะยำข้าวโพดหรือคุณจะยำอะไรดีคะตามชอบของคุณเลยค่ะคุณยาคะ
เอาอะไรยำอะไร
พี่ยาชอบแบบไหนพี่ยาสั่งได้เลย
พี่ยาไม่กินปู
ก็พี่ยาสั่งอย่างอื่นได้
เอายำใส่หอยได้ไหม
หอยนางรมเหรอคะ หอยนางรม
ได้ไหมใส่ได้ไหม
ก็ได้คุณยาทานอะไรได้หมด
เอาใส่นี่ดีกว่า
ก็ได้นะ
ได้หมด
แต่ยังไม่เคยทำ
ใส่ปู
ได้
ใส่ปูม้าไป ปูม้า เดี๋ยวลูกกินไงปูพี่ยากินมะม่วง
เออ
ได้ไหม เอาเลยเอาเลย ใส่ปลาร้าด้วยนะ
อร่อยมากค่ะ
ใส่ปลาร้าด้วยเอายำ
แม่สั่งเป็นโหลเลยนะคะปลาร้าของคุณแม่ยานี่รับรองได้
ปลาร้าพี่ยาคนลุม
อร่อยปลาร้าเนี่ย
อร่อย
อร่อยมาก
คุณแม่ให้เด็กๆมาซื้อประจำค่ะแต่คุณแม่ไม่มานะคะอร่อยมาก รับรองค่ะจะเป็นยำสามรสจะยำมะม่วงปลากรอบคุณแม่ใช้ปลาร้าของคุณยาค่ะ
โอ้คนดูเยอะเลย โอ้คนดูขึ้นมาเป็น 1,300 คนดูแล้วอ่ะ โอ้ <laughs> สุดยอด <laughs> นะ เอาอีกเอาอีกข้างหลังร้านเชียร์อยู่ โอ้
ไปหมด
ฮะ
อยู่ไหมกะละมัง
<laughs> กะละมังยังอยู่ ตาหลิวน่าจะไปหลายด้ำแล้ว
แม่ร้านกุ้งฟังอะไรไม่ได้ยินแล้วครับ
<laughs> ปลาร้าปลาร้าปลาร้า ใส่ปลาร้าด้วยเว้ย
ถ้าไม่งั้นมันอยู่กันแบบเหงาๆซึมๆ
ใส่ข้าวโพดด้วย น่ากินมากเลย
เอาโกจานให้คุณแม่ลูก
เขาบอกว่าใส่ปลาร้าน้อยไป
ใส่ปลาร้าน้อยไปเหรอ บางคนก็ คือเราต้องให้พอดีคุณยาค่ะ
เดี๋ยวถ้าใส่เยอะไปมันจะเค็มเกิน
มันยากค่ะต้องระมัดระวัง อันนี้เป็นยำปู100 บาทนะคะ คุณแม่แดงจะใส่รสจัดหน่อยนะคะ ตังน้องได้กระเป๋าตังแม่หนู ข้างล่างอ่ะ